ถ้าพร้อมแล้วเรามาวิทย์สู้วิทย์กับควิสเกมกันเลยครับ
และควิสเกมของเราในวันนี้ครับเกี่ยวกับก๊าซที่เกิดขึ้นถ้าเราจะพูดถึงก๊าซที่เราหายใจกันประกอบไปด้วย
ออกซิเจน
ออกซิเจน
คาร์บอนไดออกไซด์ไนโตรเจนเยอะสุดอะ
เป็นอัตราส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์อะไรยังไงครับ
ไนโตรเจนน่าจะประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆออกซิเจนน่าจะยี่สิบกว่า
ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าออกซิเจน ยี่สิบกว่าถูกต้องแล้วครับในอากาศของเราจะประกอบไปด้วยก๊าซหลักๆสามตัวด้วยกันนะครับไนโตรเจนนะครับที่มากที่สุดนะครับรองลงมาคือออกซิเจนแล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์นะครับแต่วันนี้เราจะพูดถึงก๊าซตัวนี้ครับเชิญอุปกรณ์ครับ
มาเลยครับสิ่งของสำคัญที่จะมาเป็นคำถามของเราในวันนี้ครับ
และนี่คือ ไนโตรเจนเหลวครับ
เอาละครับสำหรับสิ่งที่จะเป็นคำถามในวันนี้ก็คือของเหลวที่มีไอและฟองอากาศผุดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องและที่ภาชนะก็ยังมีน้ำแข็งเกาะอยู่เต็มไปหมดนั่นก็คือไนโตรเจนเหลวนั่นเองครับซึ่งมีอุณหภูมิต่ำถึงลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศาเซลเซียสซึ่งไนโตรเจนเหลวนี้ก็ผลิตมาจากก๊าซไนโตรเจนที่ถูกลดอุณหภูมิและเพิ่มความดันจนเปลี่ยนสถานะกลายเป็นของเหลวอย่างที่เห็นซึ่งอุณหภูมิลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศานี้ถูกนำมาใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวางเช่นการรักษาสภาพของอวัยวะต่างๆหรือเก็บตัวอย่างทางชีวภาพและในอุตสาหกรรมอาหารก็ใช้ประโยชน์กับการแช่แข็งหรือแม้กระทั่งการทำไอศครีมอย่างง่ายอีกด้วยแหละครับและไนโตรเจนเหลวนี้จะถูกนำมาใช้ในควิสเกมนี้อย่างไรมาดูกันเลยครับ
และนี่คือลูกปิงปองครับลูกปิงปองลูกนี้เราจะเจาะรูไว้สองข้างนะครับ เจาะรูเล็กๆไว้นะครับจากนั้นจุ่มลงไปในไนโตรเจนเหลวครับ สักระยะหนึ่งนะครับจากนั้นเราใช้มือเนี่ยนะครับกำลูกปิงปองไว้นะครับ พักหนึ่งแล้วเราปล่อยลูกปิงปองออกไปครับ ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เอาละครับจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกปิงปองนี้คิดกันให้ดีนะครับน้องๆซึ่งลูกปิงปองที่เราจะนำไปแช่ไว้ในไนโตรเจนเหลวนั้นจะมีการเจาะรูไว้สองรูให้อยู่ตรงข้ามกันก่อนที่จะนำลงไปแช่ในไนโตรเจนเหลวดังภาพที่เห็นและเมื่อนำออกมาจะใช้มือกำลูกปิงปองไว้สักครู่และจะเกิดอะไรขึ้นลองมาฟังตัวเลือกกันดูครับ
ข้อหนึ่งครับ ลูกปิงปองลูกนี้แหละครับ เมื่อถูกจุ่มไว้ในไนโตรเจนเหลวแล้วมันจะค่อยๆพุ่งลอยขึ้นครับพุ่งลอยขึ้นครับออกมาเป็นควันเลยนะฮะพุ่งลอยขึ้นแบบนี้ครับลอยขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ หรือสองครับ ลูกปิงปองนี้ จะไม่ได้ลอยขึ้นเรื่อยๆครับแต่มันจะเด้ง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 เหมือนกำลังเลี้ยงลูกปิงปองอยู่ในถาดนี้เลยครับ หรือสามครับลูกปิงปองลูกนี้นะฮะพอวางไว้เฉยมันจะหมุนติ้วเลยครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับ ประจำที่ครับหนึ่งนาทีฮะเชิญครับ
เอาละครับจากตัวเลือกทั้งสามข้อนั้นก็ดูจะเป็นไปได้ยากทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยแต่มีอยู่หนึ่งข้อครับที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องงานนี้น้องๆต้องงัดความรู้เรื่องวิทยาศาสตร์มาใช้กันอย่างเต็มที่แล้วล่ะครับว่าลูกปิงปองที่เจาะรูสองรูตรงข้ามกันแล้วนำไปแช่ในไนโตรเจนเหลวมันจะพุ่งลอยขึ้นหรือจะกระเด้งเบาๆหรือว่าจะหมุนกันแน่คุณผู้ชมลองคิดตามไปด้วยก็ได้นะครับ
และคำตอบที่ตอบ คือตอบข้อสามและข้อหนึ่งนะฮะเอาละครับตอบข้อสามบอกว่าลูกปิงปองจะเกิดการหมุนส่วนตอบข้อหนึ่งบอกว่าลูกปิงปองจะลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาเรื่อยๆมาดูนะครับว่าทำไมถึงตอบแบบนี้นะฮะ
พอใส่ลงไปในไนโตรเจนเหลว
ครับ
ก็จะมีไนโตรเจนเหลวบางส่วนเข้าไปอยู่ในลูกปิงปอง
มันจะเข้าไปตามรู
หรืออาจจะมีควันเข้าไปแล้วพอเอาออกมาเราปล่อยมันลงไป
ครับ
ไอการที่หมดแล้วไนโตรเจนเหลวก็จะออกมา แต่มันอาจจะออกมาแบบไม่คงที่มันก็เลยเกิดการหมุน
หมายถึงว่าเหมือนควันออกจากรูต่างๆ
ใช่ครับ
ครับ
มันก็จะเกิดอาการหมุนขึ้นมา
ครับ
ครับ
อ่าแล้วครับพี่สุทธิรังสีบอกว่าข้อหนึ่งมันจะค่อยๆลอยขึ้นเพราะว่าอะไรฮะทำไมถึงทำ
ไนโตรเจนมันเบาอะครับ
ไนโตรเจนเบา
ครับ
ครับ
มันจะลอยสูงแค่ไหนครับลองจินตนาการดูถ้าลอย
สักหนึ่ง
หนึ่งไม้บรรทัด
หนึ่งไม้บรรทัดประมาณนี้
ครับ
รอลุ้นเลยนะฮะเอาละครับ และสำหรับควิสเกมในครั้งนี้ครับ ถ้าไม่ทำให้ดูก็จะไม่รู้คำตอบนะครับมาดูใกล้ๆกันเลยครับเชิญฮะ นี่คือลูกปิงปองนะครับ ถูกเจาะไว้นะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านท้ายนะฮะเอาละครับจากนั้นนะครับ จะทำการ จุ่มลูกปิงปองนี้ลงไปไว้ในไนโตรเจนเหลวนะครับ เอาละครับ มาดูสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
เอาละครับเอาลูกปิงปองลงไปแช่ไว้ในไนโตรเจนเหลวเลยเหรอครับจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับคุณผู้ชมจับตาดูกันให้ดี
สังเกตนะครับจะเกิดอะไรขึ้นนะครับจะลอยขึ้นจะหมุนหรือจะแค่กระเด้งเบาๆในภาชนะนะฮะ มาดูนะครับ พร้อมแล้วนะครับ ปล่อยไว้ครับจากนั้นใช้มือกำเบาๆนะครับ ติ้วเลยฮะหมุนติ้วเลยนะครับหมุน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 ครับเพราะฉะนั้นครับข้อนี้จุฬาภรณ์ถูกต้องครับ
โอ้โหเกิดการหมุนของลูกปิงปองยังไม่น่าเชื่อเลยครับทำให้จุฬาภรณ์ปทุมธานีรับไปก่อนสิบคะแนนแหมดูกันอีกครั้งครับเพียงแค่สัมผัสกับลูกปิงปองเพียงแค่หนึ่งวินาทีหลังจากที่นำไปแช่ไว้ในไนโตรเจนเหลวลูกปิงปองก็เกิดการหมุนเหมือนกับลูกข่างเลยนะครับคุณผู้ชมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้อย่างไรเดี๋ยวเราลองมาฟังเหตุผลจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรเชษฐ์ลิ้มกำเนิดบัณฑิตในโครงการพสวทของสสวท อาจารย์ประจำคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกันครับ
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นกับลูกปิงปองทำไมมันถึงหมุนติ้วขนาดนั้นทำไมมันไม่ลอยทำไมมันไม่กระเด้งกระเด้งกระเด้ง
อืม อ๋อครับผมเพราะเราเจาะรูเอาไว้ใช่ไหมครับอย่างที่น้องๆบอกอ่ะเวลาเราเอา
ครับ
ไอตัวลูกปิงปองใส่เข้าไปพอพอไนโตรเจนเข้าไปเต็มลูกปุ๊บเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันก็จะมีของเหลวกับแก๊สอยู่ข้างในเอาออกมาเนี่ยพอมาโดนอุณหภูมิห้องปุ๊บมันก็เริ่มกลายเป็นไอขึ้นมาเริ่มกลายเป็นแก๊ส
อือ ครับ
แล้วมันขยายตัวด้วยอัตราส่วนที่ค่อนข้างสูงมากประมาณเกือบหนึ่งต่อเจ็ดร้อยเลย
ขยายตัวหมายความว่ายังไงฮะ
สมมุติว่าเราเอาไนโตรเจนมาสักหนึ่งซีซีอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
ให้มันเป็นแก๊สมันจะกลายเป็นแก๊สประมาณเกือบเจ็ดร้อยซีซีเลย
อ๋อ
มันขยายตัวเร็วมากคราวนี้เนี่ยในลูกปิงปองมันก็ไม่มีที่ให้ ไนโตรเจนไปนอกจากบริเวณรูที่จะออก
ครับ
ครับมันก็เลยแย่งกันออกคล้ายๆเหมือนกับสปริงเกอร์น้ำนะฮะตามตามสวนน่ะสมมติว่าเปิดน้ำไปมันมีทางออกสองทางใช่ไหมครับสปริงเกอร์ก็จะหมุนเหมือนกัน
ฮะ มันจะเกิดแรงในทิศทางที่
ใช่ตรงข้ามกันครับแล้วก็ผลักออกไปอืม
ตรงข้ามกัน นะฮะแล้วการที่ผมไปกำมันจะช่วยเพิ่มอุณหภูมิหรืออะไรยังไงฮะ
ใช่พอพออุณหภูมิเพิ่มขึ้นคราวนี้มันเพิ่มขึ้นรวดเร็วมากเพราะว่ามือเราเนี่ยอุ่นมากแก๊สก็ขยายตัวเร็วมากก็กลายเป็นแก๊สเร็วก็จะพุ่งออกมาแรง
ครับ อืม อ๋อมันจะรีบพุ่งออกมาเลยแล้วทำให้มันหมุนเร็วเร็วและสักพักมันก็หยุดนิ่ง
ใช่แล้วครับ หยุดนิ่งอ่า
เนื่องจากอุณหภูมิมันปรับเข้าสู่สภาวะสมดุล
ใช่แก๊สก็ออกไปหมดแล้วอย่าเอาไปเล่นทีเดียวครับ
อย่างเช่นที่ผมทดลองอยู่นี้มันน่ากลัวมาก
เพราะว่า ใช่ ใช่ใช่นี่ถือว่าจับทางอ้อมนะครับถ้าเกิดเราเราทำมันหกลดตัวขึ้นมาอย่างเงี้ยแป๊บเดียวเองไม่ถึงนาทีฮะ
นี่นะฮะ จะเกิดอะไรขึ้นฮะ
จะเกิดผิวหนังเนี่ยมันก็แข็งเลย มีโอกาสแบบเคาะเคาะเคาะแล้วหักเลยอะนิ้ว
หมายถึงนิ้วหักเลยอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ฮะ เขาเอาไปแช่แข็งพวกพวกเอ่อเอ่อพวกสารเซลล์ต่างๆอะไรพวกนี้
ครับ
ไว้ในห้องแลบเลยครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปทดลองเองที่บ้านเลยนะครับอันนี้ทดลองให้ดูในรายการเพราะว่ามีความปลอดภัยพอสมควรแล้วนะครับ
ใช่แล้วแหละครับคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านนี่ห้ามนำมาทดลองเองเด็ดขาดเลยครับเพราะไนโตรเจนเหลวนั้นมีความเย็นอยู่ถึงลบหนึ่งร้อยเก้าสิบหกองศาเซลเซียสเลยทีเดียวซึ่งถือว่าอันตรายมากๆและในวันนี้เราก็ได้เห็นถึงความมหัศจรรย์ของวิทยาศาสตร์และก็ได้เข้าใจถึงกระบวนการต่างๆของเจ้าไนโตรเจนเหลวไปอย่างละเอียดเลยแหละครับ